Grace Apinpitcha สวัสดีค่ะกลับมาพบกับช่อง Grace Apinpitcha นะคะวันนี้นะคะเรามีอะไรน่าตื่นเต้นมากนะคะคลิปที่แล้วนะคะเราก็รีวิวเจ้าน้องเฟอร์รี่ไปนะคะจากของเล่น Scruff A Luvs นะคะ ตัวนี้นะคะชื่อเฟอร์รี่นะคะอย่างที่เราบอกจากคลิปที่แล้วนะคะอันนี้นะคะ
ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิป
ใช่ก็ ย้อนกลับไปดูได้นะคะ
<laughs> ย้อนกลับไปดูคลิปจะขึ้นอยู่ข้างบนให้นะคะ
เหรอคะเพิ่งรู้นะคะเนี่ย
<laughs>
วันนี้นะคะเราจะมาทำ บ้านให้ กับเจ้ากระต่ายของเรากันค่ะทำบ้านกล่องกระดาษนะคะดูสิคะใหญ่มาก นี่นะคะก็สามารถ นั่งเข้าไปได้
เกทั้งตัวเลย
กันแดดนะคะกันแดดอุ้ยแสงแยงตาจังเลยอะ
อ่ะโอเควันนี้เราจะมาทำ
เข้าเรื่องกันค่ะ ทำเป็นบ้านกล่องกระดาษให้กับ
บ้าน ให้กับเฟอร์รี่นะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้นะคะก็หวีขนยังไม่ค่อยเสร็จเท่าไหร่นะคะ
นั่นเดี๋ยวเรา ไปดูอุปกรณ์กันไหม
โอเคค่ะอุปกรณ์ของเรานะคะขาดไม่ได้นะคะเป็น กาวร้อนนะคะที่จะให้มันมาประกอบเข้าด้วยกันนะคะอย่างที่สองนะคะสีเพื่อที่จะเพิ่มสีสันให้มันให้สวยขึ้นให้มันดูเก๋ขึ้นนะคะแล้วก็พู่กันนะคะหายไปทั้งซองเลยอะหายไปไหนไม่รู้อะเหลืออยู่แค่สองอัน
มีอะไรอีกคะ
อ่ะ มีคัตเตอร์ค่ะซึ่งหนูไม่กล้าจับ
แล้วก็กรรไกร
กรรไกรนะคะกรรไกรกล้าจับไหมคะ
และที่สำคัญที่สุดก็คือ
กล่องกระดา
กระดาษหรือกล่องกระดาษลังนั่นเองนะคะเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าไหม
ษ โอเคค่ะอันดับแรกนะคะเราก็จะต้องแกะพวกสกอตเทปที่แปะมากับกล่องพัสดุหรือกล่องกระดาษนะคะ
ไปเรียบ
อย่างแรกนะคะทุกคนเห็นรอยตรงระหว่าง แง่งกระดาษไหมคะ
อ่ะโชว์ให้ดูโชว์ให้ดู
นี่นะคะเป็นรอยพับของมันนะคะแล้วก็จะชำแหละมันออกมาทีละชิ้นแต่ชิ้นแต่ชิ้นนะคะแล้วเราก็จะมาประกอบกันอีกทีนะคะ
จะดูเหมือนกดมาก
เราก็ชำแหละของออกมาเรียบร้อยนะคะ คราวนี้นะคะเราก็จะเอากระดาษสีนะคะมาแปะเป็นชั้นด้านในนะคะที่จะทำเป็นตัวของในห้องกระต่ายนะคะแล้วเดี๋ยวข้างนอกเราจะมาเพ้นกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้แผ่นสีเขียวที่จะเป็นตัววอลเปเปอร์ในบ้านแล้วนะคะ ส่วนข้างหลังนะคะก็ ยังแบบว่าโล่งโจ้งอยู่ไว้เดี๋ยว ประกอบเสร็จก่อน เพราะว่าส่วนนี้เป็นส่วนข้างนอกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมา paint กันนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราจะต้อง warm กาวก่อนนะคะกาว
ระหว่างเรา warm กาวเดี๋ยวเราจะตัดส่วนที่ตกแต่งข้างในด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค
ต่อไปนะคะเราก็จะต้องทำเป็นฉากเพื่อที่จะทำเป็นห้องให้
ค่ะ ตั้งฉากไปแบบนี้นะคะ
น้องกระต่ายนอน ตอนนี้นะคะ ส่วนบ้านนะคะก็เสร็จแล้วนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นบ้านตรงระหว่างนี้ ตรงระหว่างตรงนี้นะคะ เราก็จะติดเทปเพื่อให้มันเปิดปิดได้เปิดหน่อย แล้วก็จะตกแต่งบ้านจะเอากระต่ายเข้าไปถ้าไม่สะดวกตรงนี้แล้วก็ถ้าไม่สะดวกเล่นนะคะ แล้วก็เปิดขึ้นมาเลยถ้างั้นเรามา ตอนนี้นะคะเราก็ทำหลังคาเสร็จแล้วนะคะ แล้วข้างในบ้านนะคะ เราก็ทำเป็นชั้นวางของนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เพิ่มปัมปัม
นะคะ นี่เป็นชั้นวางของ
เพราะว่าปัมปัมเราเหลือจากคราวที่แล้วที่ทำนะคะ เยอะเลยนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นชั้นวางของสามารถเอาหวีมาวางจึ๊บนี่นะคะเอาหวีมาวางได้ เอาปลอกคอมาแขวน นี่ปลอกคอมาแขวนนะคะ ใส่ได้หมดเลยค่ะ
ขั้นตอนต่อไปเราทำอะไรคะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาเพ้นกันแล้วนะคะ เพ้น ในส่วนของหลังคานะคะ เราจะเขียนชื่อของ ที่ลืมชื่อของ
เฟอร์รี่
เฟอร์รี่นะคะ ก็จะเขียนเป็นลายๆไว้เลยค่ะ ส่วนข้างๆนะคะ ก็จะเป็นสีฟ้าล้วน ข้างหลังก็จะเป็นสีเขียว ข้างหน้านะคะ ก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ เรามาทำกันเลยค่ะ แห้งเสร็จแล้วนะคะเราก็
แสด งเสร็จแล้วโอ้ย
แดงเสร็จแล้ว อ่ะ ตอนนี้นะคะเราก็แต่งตัวน้องเฟอร์รี่เสร็จแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะทำน้องค่ะ
ไหนเปิดข้างในให้ดูก่อนไหม
ดึน
ว้าวมีสองชั้น
แล้วก่อนอื่นนะคะก่อนที่จะให้ น้องเฟอร์รี่เข้าไปอยู่นะคะเราเอา ที่มันไม่ค่อยดี
มาปูนะคะ
ปูเป็นเสื่อตรงนี้ค่ะ อยู่ตรงนี้เป็นเตียงนอน
อืม จริงๆมันยังสามารถตกแต่งได้อีกเยอะนะ
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวหนู กายหมอนสับตะไคร้หายไปไหนแล้ว สับตะไคร้
สับตะไคร้
อ่ะ เราก็จะเอามาเป็นที่พิง เขานะคะอ่ะนี่ค่ะ แล้วก็เป็นที่นั่ง
อ่ะ เอาเฟอร์รี่นอน
นั่งดิ
ปิ้ง
จริง ขอเกาพุงได้ไหม
น่ารักไหม
อ่ะแล้วพอเวลาที่
เอา
เรา จะเอามากอดเนี่ยนะคะเราไม่อยากให้มันมีของแข็งใช่ไหมคะเราก็ถอด
ตัวแห้งแล้ว อุ้ยยังไม่แห้ง
ออกนะคะแล้วก็ไปวางไว้ได้นะคะ ถอดปลอกคอ
อืม
แล้วก็ ถอดปลอกคอนะคะแล้วก็เอามาพาดไว้ตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็หวีหายไปไหนนะ หายมันทุกอย่างอยู่นี่ค่ะ อ่ะเวลาที่เราจะหวีเขานะคะเราก็ หวีได้นะคะแล้วเราก็วางได้
อืมตรงนี้เป็นที่เก็บของใช่ไหมคะ
ใช่
อันไหนลองปิดสิ
อ่ะเราปิดนะคะเขาก็จะได้นอนมืดๆนะคะ
อืมได้ดูที่
สามารถมอง ในนี้ได้
แต่มันไม่มีชีวิตนะ
มองค่ะ มองผ่านทางบ้านสิคะรูตรงหน้าต่าง
เฮ้ย เฮ้ย อายะ
บ้านล่ม
ผีสิง
จับขึ้นมาดีๆแล้ว
ผีสิง
อ่ะนี่นะคะก็
อืม
เวลาจะกันแดดก็กันแบบนี้
เป็นบ้าน อัตโนมือ
ใช่อัตโนมือนะคะใช้มือปึ๊กปึ๊กปึ๊ก อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จบกันเท่านี้นะคะ
บ้านกันแดด
ใครอยากจะทำใครมีตัวนี้หรือตุ๊กตาตัวอื่นนะคะก็สามารถเอาไอเดียหนูไปใช้ได้นะคะอ่ะ
อืมบ้านทำยากไหม
ก็แอบยากนะคะ
<laughs> แอบยากเพราะว่าเกรซยังใช้คัตเตอร์ไม่เป็นแต่จริงๆมันก็ไม่ค่อยได้ไม่ยากเท่าไหร่นะอืม
โอเคค่ะก็แล้วแต่ฝีมือคนนะคะอ่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเอ๊ะแต่ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้
กด
ก็
ตัวไอตรงนี้
กดตัวไอตรงนี้ค่ะ
อืม
วันนี้ไปจริงๆละบ๊ายบาย